สวัสดีครับ มาพบกับช่องมวยตู้เจดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่า เราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่ 11 พฤษภาคม 2567 ถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD หมายเลข 33 ถ่ายทอดสดเวลา 12:15 น.ถึงเวลา 14 นาฬิกาคู่มวยทำการถ่ายทอดสดมีทั้งหมด 4 คู่ คู่ที่ 1 การสดเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ 6 เป็นการพบระหว่างทางด้านชาติพยัคฆ์รานาวอเตอร์ไซด์พบกับทางด้านนนทนันท์สอวังเสือต่อยเวทน้ำหนัก 120 ปอนด์คู่ที่ 2 การสดไปรองคู่เอก เป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่ 12 รอบน็อกเอาท์เป็นการพบระหว่างทางด้านฉลามทองสิงห์มาวินพบกับทางด้านมิสเตอร์บีนสอบุญมีฤทธิ์ต่อยเวทน้ำหนัก 111 ปอนด์คู่ที่ 3 การสดเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวท 130 ปอนด์ของเวทีมวย3อ้อมน้อย เป็นการพบระหว่างทางด้านวูคองสิทธิ์เจริญวิทย์พบกับทางด้านศิลาเงิน ลานาวอเตอร์ไซด์ต่อยเวทน้ำหนัก 130 ปอนด์คู่ที่ 4 การสดเป็นการสดหลังคู่เอก เป็นการพบระหว่างทางด้านสมานน้อยเพชรภูมิมวยไทยพบกับทางด้านแสนเพชรสอราชภูมิต่อยเวทน้ำหนัก 101 ปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ผมก็ขอฝากผู้สนับสนุนสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวย ไม่มีเวลาไปหน้าตู้หรือเข้าสนาม ผมขอแนะนำพักยก 24 มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยก มีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ป สำหรับสมาชิกท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามดูก่อนได้สมาชิกอย่าลืมนะเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ @pk24 พักยก PK24 การเงินมั่นคง 100% ฝากถอนรวดเร็วทันใจ สมาชิกแอดไลน์ไปอย่าลืมบอกมวยตู้ช่องเจ็ดดาวแนะนำมา พักยกระบบออโต้ให้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยก 24 เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่หนึ่งการสดเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ 6 เป็นการพบร่างทางด้านชาติพยัคฆ์รานาวอเตอร์ไซด์พบกับทางด้านนนทนานสองวังเสือต่อยเวทน้ำหนัก 120 ปอนด์ฝ่ายแดงนะเป็นทางด้านชาติพยัคฆ์รานาวอเตอร์ไซด์หรือด้านชาติพยัคฆ์ชอชนะชัย อายุ 17 ปี เป็นมวยมาจากจังหวัดพัทลุงสูง 170 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยรานาโฮมสเตย์ทางด้านชาติพยัคฆ์นะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวทรงมวยมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดี เตะต่อยหนักแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำดีแข้งหน้าซ้ายออกได้รุนแรง เข่าในล็อกรัดมัดตีดีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำดีหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกคึดตลอด สองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่ 4ด้านกิจมณีส่วนจ้าคาเฟ่ที่เวทีมวย3อ้อมน้อย แล้วก็ไฟล่าสุดชนะน็อกยกที่ 2ด้านเพชรก้านทองเกียรติยอดยิ่งที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมือง ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะเป็นทางด้านนนทนันท์สอวังเสือ หรือด้านนนทนันท์ศักดิ์ชานุ หรือชื่อเก่าคือขุนณรงค์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิม อายุ 18 ปี เป็นมวยมาจากจังหวัดกำแพงเพชรสูง 176 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอวังเสือ ทางด้านนนทนันท์นะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาว ทรงมวยมวยฝีมือตั้งรับจับทางดีจังหวะดักเตะดักแทงทำดีหมัดศอกออกได้รุนแรง เข่าในมีกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทง หัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีพลิกชนะคะแนนด้านขวัญชัยสอสมหมายที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็ไฟล่าสุดแพ้น็อกยกที่2ด้านเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์ที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมือง มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศนักชกรุ่นน้องฝ่ายแดงนะทางด้านชาติพยัคฆ์ รานาวอสเตอร์ไซด์นะครับนักชกฟอร์มสดฟอร์มการชก4ไฟหลังสุดเนี่ยชนะติดต่อกันมาตลอด สภาพร่างกายสภาพความมั่นใจช่วงนี้ดีเยี่ยมนะครับ ประเภทมวยฝีมือหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเตะต่อยหนักแรงศอกดักศอกสวนกล้าแรกกล้าฝัน จังหวะดักเตะดักแทงทำได้ดี เข่าในแข็งแรงใช้ได้ ถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นพี่นะครับนักชกด้านฝ่ายเมืองนนทนันท์สอวังเสือ รูปร่างชกเนี่ยได้สูงได้ลอยฝ่านะครับ หลังจากหยุดหายจากเวทีมาตรฐานเมืองกรุงเนี่ยไปนานร่วม2 ปีนะครับกลับมาชกไว้2ไฟต์ แล้วกลับมาชกเนี่ยปล่อยเวทชกขึ้นมานะครับก่อนที่จะหยุดหายไปเนี่ยสมาชิกชกเพียงแค่ไม่เกิน110 ปอนด์แล้วกลับมาชกเนี่ยมาชกปล่อยเวทขึ้นมาประมาณ120 ปอนด์นะครับเด็กน่าจะโตขึ้น ประเภทมวยสูงยาวจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องดักเตะดักแทงเข่าในดันแทงขวางแทงธรรมดีแต่พื้นฐานเดิมเป็นมวยที่ธาตุมวยน้อยการยืนและปลายไม่มั่นคงโดนบดโดนเบียดมียุบมีย่นมียอม สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่1เนี่ยสมาชิกส่วนตัวเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องฟอร์มสดอย่างด้านชาพยัคฆ์รานาโฮมสเตย์นะครับแต่มวยคู่นี้สมาชิกดูว่ารูปเกมต้นเนี่ยน่าจะออกมาชิงจังหวะแรกอาวุธกันสนุกแต่เกมระยะยาวบทเบียดแลกอาวุธไปแล้วดูว่าทางด้านชาพยัคฆ์นะครับจังหวะอาวุธเนี่ย ไปปลายจอกได้หนักได้แรงกว่าครับหมัดศอกเนี่ยออกได้รุนแรงกว่า บทเบียดไปแล้วดูว่ารูปบูรูปสู้การยืนและไปปลายถ้าทรหดอดทนนะครับมาตรฐานการทำมวยเนี่ยดูดีฝ่าจะบทเบียดชนะนนทนันท์สอวังเสือนักชกรุ่นพี่ไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่2นะครับคู่ที่2การสดไปรองคู่เอกเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินนะครับครั้งที่12รอบน็อกเอาท์นะครับ เป็นการพบระหว่างทางด้านฉลามทองสิงห์มาวินพบกับทางด้านมิสเตอร์บีนสอบุญมีฤทธิ์ต่อยเวทน้ำหนัก111 ปอนด์ ฝ่ายแดงนะครับทางด้านฉลามทองสิงห์มาวินหนึ่งด้านฉลามทองลูกคลองตัน อายุ 17 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสงขลาสูง 170 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวินทางด้านฉลามทองเป็นคู่แฝดทางด้านฉลามเงินสิงห์มาวินนะครับ ฉลามทองเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดเก็บการบังโต้เก่งจังหวะดักเตะดักแทงทำดีแข้งหน้าเนี่ยอ่อยดีมัดศอกอ่อยรุนแรงเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้ศอกระประชิดอ่อยดีหัวจิตหัวใจมั่นคง 2ไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนด้านก้านรงค์พันธ์พินิจที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมือง แล้วก็ไฟล่าสุดนะพลิกแพ้คะแนนด้านเพชรเอกสิทธิ์บิ๊กแจ๊สคนรักปทุมที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมือง ส่วนฝ่ายเมืองเป็นด้านมิสเตอร์บีนสอบุญมีฤทธิ์หรือชื่อเก่าคือสตางค์สอสิงห์คีรี อายุ 16 ปี เป็นมวยมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีสูง 168 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์ทางด้านมิสเตอร์บีนนะเป็นมวยถนัดขวานะครับทรงมวยมวยเข่าในล็อกรัดมาตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงบูสู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธเตะต่อยหนักแรงนะครับการยืนและปลายมั่นคงหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกฮึดตลอด2ไฟล่าสุดก็มีแพ้น็อกยกที่2ด้านเคนแจ็คสันมวยไทยยิมที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมือง แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนด้านการีมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวย3อ้อมน้อย มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นพี่นะฝ่ายแดงฉลามทองสิงห์มาวิน ชื่อเสียงการผ่านมวยเบอร์มวยกระดูกมวยอายุมวยเนี่ยดูดีฝ่าครับ รูปร่างชกเนี่ยได้สูงได้ลอยฝ่า ประเภทมวยฝีมือตั้งรับจับทางดีเก็บกันบังโก้เก่งครับ จังหวะดักเตะดักแทงทำดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดี แต่พื้นฐานเดิมๆนะครับ เป็นมวยที่การยืนและไปปลายเนี่ยไม่มั่นคงไปปลายเนี่ยโดนบทโดนเบียดมียุบมีย่นมียอม ถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นน้องนะครับฝ่ายเงินมิสเตอร์บีนสอบบุญมีฤทธิ์ประเภทมวยเข่าในล็อกรัดมัดตีดีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดีขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธปอดใหญ่ปลายแรงการยืนและไปปลายเนี่ยมั่นคง แต่ความเป็นมวยนะครับจังหวะฝีมือชื่อเสียงการผ่านมวยเนี่ยดูว่าไปลอง แล้วก็เวทน้ำหนักชกเนี่ยดูว่าชกเวทเล็กกว่านะเวทเนี่ยดูว่าเสียเปรียบ สรุปการขอวิจารณ์คู่ที่2การสดเนี่ยมวยคู่นี้สมาชิกถือมวยค่ายใหญ่การทำมวยดีมีมาตรฐานครับแฟนมวยการเชื่อถือสูงด้วยกันทั้งคู่ ส่วนตัวเลือกชอบไปทางด้าน ส่วนตัวนะผมเลือกชอบและแนะนำนะครับให้สมาชิกเข้าไปก่อนนะทางด้านนักชกรุ่นพี่ด้านฉลามทองสิงห์มาวิน ดูว่าจังหวะฝีมือนะครับอาวุธวงนอกเนี่ยความหลากหลายความรวดเร็วของอาวุธวงนอกเนี่ยจังหวะตั้งรับจับทางเนี่ยดูดีฝ่านะครับตามทางมวยทรงมวยต้นๆเนี่ยดูว่าอาวุธวงนอกเนี่ยเกมยังไม่ปะทะเล่นจังหวะฝีมือวงนอกเนี่ยดูดีฝ่าเห็นเลยนะครับ เกมไปปลายเนี่ยมองดูว่าการชกของด้านฉลามทองเนี่ยก็แก้เกมง่ายฝ่านะครับไปปลายเนี่ยพยายามชกในรูปเกมตัวเองถนัดนะครับดันเตะดันแทงวงในก็กดแขนไล่แขนขวางหน้าสู้ไว้ครับ ไม่ยุบไม่ย่นไม่แผ่วปลายเนี่ยดูดีฝ่าจะเอาชนะนักชกรุ่นน้องด้านมิสเตอร์บีนสอบบุญมีฤทธิ์ไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่3นะคู่ที่3การสดเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวท130 ปอนด์ของเวทีมวย3อ้อมน้อย ฝ่ายแดงนะครับเจ้าของแชมป์คือทางด้านวูคองสิทธิ์เจริญวิทย์ส่วนฝ่ายเงินผู้ท้าชิงเป็นทางด้านศิลาเงินลานาววอเตอร์ไซด์นะครับ ชกกันในน้ำหนัก 130 ปอนด์ฝ่ายแดงทางด้านวูคองสิทธิ์เจริญวิทย์อายุ 19 ปี เป็นมวยมาจากอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี สูง 173 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์เจริญทรัพย์จังหวัดปทุมธานี ทางด้านวูคองนะครับเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดี อาวุธออกได้หลากหลายนะครับนอกได้ในดี วงนอกมีเตะขวาต่อยขวาจังหวะดักเตะดักแทงดีหมัดศอกอ่อยรุนแรงแข้งหน้าอ่อยดี เข่าในมีลูกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับหัวจิตใจมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนด้านเพชรภูผาเอกปูยีนที่เวทีมวย3อ้อมน้อย แล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้น็อกยก2ด้านนาวาเอกสอสมหมายที่เวทีมวย3อ้อมน้อย ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินนะเป็นทางด้านศิลาเงิน ส่วน ทางด้านศิลาเงินนะครับรานาวอเตอร์ไซค์ทางด้านศิลาเงินชอชนะชัย อายุ 21 ปี เป็นมวยมาจากจังหวัดพัทลุงสูง 172 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยรานาโฮมสเตย์ ทางด้านศิลาเงินครับเป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องบูสู้ดีนะครับเตะต่อยหนักแรงมาศอกอ่อยรุนแรงศอกดักศอกสวนเนี่ยออกได้แม่นออกได้คม มีลูกเตะขาแรงๆ เข้าในล็อกรัดมาตีดีครับขังแก้แข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงก็ทำได้ดีหัวจิตหัวใจสู้ดี สองไฟล่าสุดก็มีเสมอทางด้านชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวย3อ้อมน้อย แล้วก็ไฟล่าสุดนะพลิกแพ้คะแนนด้านชาละวันยกขาวแสนชัยยิมที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นน้องนะครับเจ้าของแชมป์เนี่ยฝ่ายแดงวูคองสิทธิ์เจริญวิทย์ลูกชายของอดีตมวยดังด้านเจริญวิทย์เกียรติปั้นช่อง ประเภทมวยสูงยาวอาวุธครบเครื่องครับนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดี เข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงเดินแทงขวางแทงปอดใหญ่ปลาแรงการยืนและปลายมั่นคง แต่ฟอร์มการชกเนี่ย 2-3 ไฟล่าสุดนะสมาชิก เป็นมวยที่ดูว่ามีจุดเปราะที่คางนะครับคางเนี่ยโดนไม่ได้เลยนะครับโดนเนี่ยน็อก2ไฟนะครับใน3ไฟล่าสุด ถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นพี่นะครับทางด้านนักชกด้านขวานเงินศิลาเงินรานาวอเตอร์ไซค์อายุมวยมากกันครับอายุจริงมากกัน2ปี ประเภทมวยอาวุธครบเครื่องบูสู้ดีกล้าแรกกล้าสวนเตะต่อยหนักแรงมาสอกอ่อยรุนแรงเข้าวงในเนี่ยแข็งแรงใช้ได้นะครับการยืนเลยปลายมั่นคง ก่อนที่ผมทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ผมเล่าคร่าวๆแล้วสมาชิกมวยคู่นี้เคยเจอกันมา1ไฟนะครับต่อยกันที่เวทีมวย3อ้อมน้อยนะครับเจอกันเมื่อวันที่18 เดือน 2 ปี 2566 นะครับก็เคยต่อยกันมาเมื่อประมาณ1ปีฝ่านะครับ เป็นทางด้านวูคองเนี่ยเอาชนะคะแนนทางด้านศิลาเงินมาได้นะครับที่เจอกันไฟล่าสุดก็ปีฝ่าแล้วที่ทั้งคู่ชกกันมา สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่เอกเนี่ยสมาชิกคู่ที่3การสดเนี่ยส่วนตัวผมก็ยังเลือกชอบทางด้าน นักชกรุ่นน้องครับเจ้าของแชมป์อย่างด้านวูคองสิทธิ์เจริญวิทย์แต่ถ้าสมาชิกชอบเหมือนกันชอบเหมือนผมนะครับต้นๆเนี่ยขอให้สมาชิกใจเย็นนะครับยก1ยก2เนี่ยดูก่อนนะครับเพราะว่าทางด้านวูคองเนี่ยทนลูกหนักลูกแรงของคู่ชกได้นะครับโดนหมัดไม่ออกอาการโดนเตะขาไม่มีสะดุ้งไม่พลาดโดนนับโดนน็อกไปก่อน ดูว่าเกมระยะยาวนะทางด้านวูคองเนี่ยเข่าในจะแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่าครับรูปร่างชกได้เปรียบฝ่าครับจังหวะเดินแทงขวางแทงเนี่ยดูดีฝ่าลูกบูลูกสู้การยืนไร้ปลายเนี่ยมั่นคงฝ่าหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีฝ่านะครับบทเบียดไปแล้ว ดูดีฝ่านะครับแล้วก็ชกที่เวทีมวย3อ้อมน้อยเนี่ยทางด้านวูคองเนี่ยหน้าเสือจะดีเป็นพิเศษนะครับจะเอาชนะศิลาเงิน รานาวอเตอร์ไซด์ป้องกันแชมป์ไว้ได้แบบสนุกนะครับ ก็มาถึงคู่ที่4การสดคู่ที่4การสดเป็นการสดหลังคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านสมานน้อยเพชรภูมิมวยไทยพบกับทางด้านแสนเพชรสอราชภูมิต่อยเวทน้ำหนัก101ปอนด์ฝ่ายแดงเป็นทางด้านสมานน้อยเพชรภูมิมวยไทยหรือด้านสมานน้อยเอนนี่มวยไทยอายุ18ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดกระบี่สูง168เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเอนนี่มวยไทยทางด้านสมานน้อยนะเป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธเข่าในล็อกรัดมัดตีดีเหนียวแน่นแข็งเก่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงนะผู้จิตใจเนี่ยสู้ดี2ไฟล่าสุดก็มีแพ้น็อกยกที่3อเล็กยอดยุทธมวยไทยที่เวทีมวย3อ้อมน้อยแล้วไฟล่าสุดชนะคะแนนด้านเพชรมรกตมชก.สุพรรณบุรีที่เวทีมวย3อ้อมน้อย ส่วนนักชกด้านฝ่ายเมืองนับทางด้านแสนเพชรสอราชภูมิหรือชื่อเก่าคือขวัญข้าวลูกชาวนาอายุ16ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสุรินทร์สูง158เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอราชภูมิทางด้านแสนเพชรนะครับเป็นมวยถนัดซ้ายทรงมวยมวยเข่าในนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงบูสู้ดุดันยัน5ยกนะครับเตะต่อยหนักแรงใช้ได้หัวจิตใจเนี่ยสู้ดีมีลูกฮึดตลอด2ไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนด้านก้องเมืองไทยสิทธิ์กำนันจิรวัตรที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองแล้วไฟล่าสุดครับพลิกชนะคะแนนด้านพันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมือง มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศนักชกรุ่นพี่นะฝ่ายแดงสมานน้อยเพชรภูมิมวยไทยรูปร่างชกเนี่ยที่สูงได้ลอยกันเห็นเลยครับชื่อเสียงการผ่านมวยเนี่ยดูดีฝ่าอายุมวยมากกัน2ปีนะประเภทมวยเอาครบเครื่องบูสู้ดีนอกได้ในดี เข้าในแข็งแกร่งแข็งแรงนะปอดใหญ่ปลายแรงการยีไรปลายเนี่ยมั่นคงเวทน้ำหนักชกเนี่ยดูว่าชกเวทใหญ่ฝ่าเต็มเวทฝ่านะครับ ส่วนนักชกด้านฝ่ายเมืองแสนเพชรสอราชภูมินักชกรุ่นน้องประเภทมวยบูสู้ดีกล้าแรกกล้าส่วนขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธจุดเด่นมวยเข่าในล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงการยีเลยปลายเนี่ยมั่นคงแต่เวทน้ำหนักชกเนี่ยดูว่าเป็นรองความเป็นมวยจังหวะฝีมือเนี่ยดูว่าเป็นรอง สรุปการวิจารณ์คู่ที่4นะสมาชิกส่วนตัวเลือกชอบและแนะนำนะให้สมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านนักชกรุ่นพี่รูปร่างชกได้สูงได้ลอยฝ่าครับชื่อเสียงการผ่านมวยดูดีฝ่าเวทน้ำหนักชกเนี่ยเวทเนี่ยดูว่าชกเต็มเวทฝ่านะครับอย่างด้านสมานน้อยเพชรภูมิมวยไทยดูว่าต้นๆเนี่ยจังหวะฝีมืออาวุธวงนอกเนี่ยดูว่าออกได้หลากหลายฝ่านะครับจังหวะตั้งรับจับทางเนี่ยดูดีฝ่าจังหวะดักเตะดักแทงเนี่ยทำได้ดีฝ่าอาวุธวงนอกเนี่ยดูว่ามีเยอะกันเห็นเลยครับจังหวะฝีมือวงนอกเนี่ยดูดีฝ่า ตามทางมวยทรงมวยสมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านสมานน้อยเนี่ยดูดีฝ่าครับเกมไปปลายปะทะบทเปรียบไปแล้วถ้าเกิดทางด้านสมานน้อยไม่ยุบไม่ย่นนับเข้าวงในกดแขนไล่แขนขวางหน้าสู้ได้ดูดีฝ่านับจะเอาชนะนักชกรุ่นน้องด้านแสนเพชรสอราชภูมิไปได้แบบสนุก เราก็จะมาทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์นะพร้อมกับมวยเด็ดติดดาว สำหรับคู่ที่1การสดครับมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่6เนี่ยสมาชิกผมเลือกชอบทางด้านชาพยัคฆ์รานาวอเตอร์ไซค์นะครับดูว่าฟอร์มการชกช่วงนี้กำลังมั่นใจนะครับแล้วก็ร่างกายช่วงนี้ดีเยี่ยมนะครับเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงครับอาวุธออกได้หนักได้แรงกว่านะครับจะบทเบียดชนะนนทนันสอวังเสือไปได้แบบสนุกคู่ที่2นะเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินน็อกเอาท์นะครั้งที่2ส่วนตัวและผมเลือกชอบและแนะนำนะให้สมาชิกเข้าไปก่อนด้านฉลามทองสิงห์มาวินครับดูว่าต้นๆจังหวะฝีมือดีฝ่าครับอาวุธหลากหลายฝ่าทรงมวยทางมวยดูได้เปรียบเห็นนะครับจะชนะมิสเตอร์บีนสอบุญมีฤทธิ์ไปได้แบบสนุก คู่ที่3นะครับผมเลือกชอบทางด้านวูคองสิทธิ์เจริญวิทย์ครับ ดูว่าเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่าครับบทเบียดกับแล้วจะชนะศิลาเงินรานาวอเตอร์ไซค์ไปได้แบบสนุกคู่ที่4การสดเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นพี่นะสมานน้อยเพชรภูมิมวยไทยนะครับจะชนะ แสนเพชรสอราชภูมิไปได้แบบสนุกสำหรับมวยเด็ดติดดาวประจำวันเสาร์ที่ 11 พฤษภาคม 2517 ผมเลือกชอบให้สมาชิก 1 คู่นะครับเลือกชอบไปที่คู่ที่4การสดเลือกชอบไปที่สมานน้อยเพชรภูมิมวยไทยนะครับดูว่าจังหวะฝีมือดูดีฝ่าความเป็นมวยดูดีฝ่าครับเวทน้ำหนักชกเต็มเวทฝ่าครับจะชนะแสนเพชรสอราชภูมิไปได้แบบสนุกชอบด้านสมานน้อยเพชรภูมิมวยไทยเป็นมวยเด็ดดาวตัวที่1